หึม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 ลงไปเนี่ยไอเนี่ยมันทรุดตัวแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะทรุดเยอะทรุดน้อยบางที1ปีเนี่ยมันลงไปแค่1เซนหรือบางที่ซวยหน่อย1ปีลง5เซนขยับแค่1เซนนะครับผมการที่ว่าตัวครัวทรุด นี่ตัวบ้านนี่ตัวครัววันที่ทำเสร็จเนี่ยมันเท่ากันอย่างนี้ แต่พอคุณใช้เข็มที่มันไม่ได้กดถึงพื้นสุดนั่นน่ะ ยังไงมันก็ทรุดนะครับพอมันทรุดลงเนี่ยมันอาจจะทรุดลงเท่านี้พอมันทรุดลงแค่เนี้ย ไม่ถึง1เซนเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอคือ รอยร้าวนะมันขึ้นเลยนะครับ มันแยกเลยนะครับยิ่งใครที่ ไปสร้างด้วยวิธีแบบใช้เชื่อมเจาะโครงสร้างบ้านเก่าเนี่ยมันก็จะดึงกันลงไปนะครับผม ก็คือต้อง ข้อมูลลึกหน่อยทรุดแล้วใครครัวทรุดแล้วก็คืออ๋อข้างๆทรุดนะครับ อันนี้เป็นเข็มไม่ดีนะครับผมเข็มใช้เข็มบ้านที่มันตอกถึงดินข้างล่างอันนี้เป็นเข็มที่ต่อเติมมันเลยทรุดลงเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นว่าครัวข้างบ้านเนี่ยมันทรุดลง เราทรุดแล้ว <laughs> วิธีก็คือจริงๆต้องใช้เข็มที่มัน ไมโครพายเนี่ยต่อเติมครัวได้ตอกให้มันลึกเท่าตัวบ้านเนี่ยมันก็สามารถ อยู่เท่ากันได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ใช้เข็ม หกเหลี่ยมหรือว่าเข็ม I15 เนี่ย ต่อเติมครัวเนี่ยมันทรุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่ามันจะทรุดน้อยทรุดเยอะ ถ้าพอเราไปประหยัดนะมันก็ได้เจอปัญหาที่ตามมา ปีนึงก็เห็นแล้วบางทีบางบ้านไม่ถึงปีนะครับเดือนเดียวก็เห็นแล้วว่ามันทรุดลงนะครับ ทรุดนี่ใช่สายฟ้าไหมไม่ใช่ครับ แก้ยังไง แก้ยังไง จะเอาแก้แล้วจบหรือเอาแก้ปีละครั้ง หรือเอาแก้4ปีครั้งถามผมมาเลยคุณจะ เอาการแก้ที่ กี่วันกี่เดือนกี่ปีผมตอบได้หมดเลย อันนี้ไม่ต้องไปแก้มันนะครับผมปล่อยไว้เงี้ยแหละครับ แก้ให้จบแก้ให้เกือบจบแล้วกัน แก้ให้จบคุณต้อง เสียตังค์เยอะมากมายนะครับเพราะคุณไปประหยัดในวันแรกที่คุณจะสร้างนะครับว่าเขาถามคุณว่าเอาเข็มอะไรเอาเข็ม I15 เข็มหกเหลี่ยมหรือว่าเอาเข็มไมโครพาย หรือว่าเอาเข็มตอก เพื่อนๆพอคำนวณปุ๊บเอาเข็มหกเหลี่ยมเพราะว่าช่างมันบอกว่าเหมือนกันแต่จริงไม่ใช่นะครับ พอเพื่อนๆบอกเอาเข็มหกเหลี่ยมเอาเข็ม I15 พอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยวันแรกไม่ทรุดหรอกพอช่างมันไปเรียบร้อยปุ๊บอะมันทรุดเราก็ไปตามไม่ได้นะครับ วิธีแก้ยังไงก็คือแก้ที่ ดีที่สุดเลยนะที่ผมจะอธิบายหาเจ้าบ้านใครที่บ้านทรุดอยู่นะครับผม มันมีอีกวิธีนึงซ่อมหลังคาไปเรื่อยๆก่อนซ่อมหลังคาไปเรื่อยๆจนเจอวันที่มันหยุดทรุด แต่ไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่บางที่2ปีหยุดทรุด5ปีหยุดทรุดก็จะแก้แบบประหยัดนะครับก็คือโบ๊ะโบ๊ะบะบะตามรอยแตกตามอะไรไปแล้วก็ซ่อมหลังคาก็จบเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะให้จบก็คือหาเจ้าที่เขารับดีดโครงสร้างขึ้นนะครับ สมมติโครงสร้างครัวตอนนี้คุณกำลังทรุดแบบอย่างนี้มันเอียงอย่างนี้เลยนะเพื่อน5เซนนี่ก็เห็นอย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆก็ให้เขามาดีดบริษัทที่เขารับดีดบ้านอ่ะ ดีดขึ้นมาให้ตัวบ้านเท่ากันเอ้ยให้ตัวที่ต่อเติมนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอะไรก็ตามเนี่ยดีดใต้คานขึ้นมาปุ๊บเท่ากันปุ๊บเสริมเข็มมันเข้าไปครับ เข็มไฮดรอลิกเข็มเหล็กเข็มอะไรรุ่นใหม่ๆที่มันไม่ต้องมีการเจาะพื้นมากมายเนี่ยเสริมมันเข้าไปให้เข็มมันถึงระดับเดียวกับตัวบ้าน ตัวครัวคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสทรุดที่น้อยลงมากๆเลยนะครับ แต่บอกให้ว่าเปลืองเสียตังค์เยอะมากแน่นอนนะครับผม ครัวใครทรุดนั่นน่ะ <laughs> ยึดช่องนะครับ อาจจะดูน่าเบื่อน่ารำคาญหน่อยนะครับผม <laughs> เฮ้ย <laughs> ง่วงนะครับน่าจะเหนื่อยนะครับเหนื่อยง่วงมาใครจะด่าผมก็ด่ามานะครับขออนุญาตยึดช่องคุยเรื่องเสาเข็มให้จบนะครับผมเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับแล้วก็เผื่อจะมีคนสักคน 2-3 คนได้ข้อมูลวิธีที่บอกว่าแก้ไปแต่ว่าไม่ประหยัดนะครับเป็น